มายังมาแล้ว
รออะไรเว้ย เกมอะไรครับเนี่ยโอ้โหเกมเหลี่ยมๆจุด
อ่าอ่า
อะไรอ่ะ
โอเคแล้วทำไมเป็นแนว
อุ้ยมาแล้ว
เอ้า
ตั้งอ่ะ
เกมไม่แนวตั้งเหรอโอ้โห
เออ
เอ้า
เกม
มึงก็กลับมึงก็กลับโทรศัพท์ดิกลับโทรศัพท์กลับโทรศัพท์กูสีแดงกูสีแดงกูสีแดง
เกมแนวตั้ง ไม่อยาก ไม่อยากกูสีเขียวสีเขียว
ห้ามตายนะเว้ย
ทำไมอ่ะ
ต้องช่วยกันช่วยกันนะอ่ากูเองกูเอง นี่เห็นไหม
เฮ้ยสวย
เออเอ้า
อ๋อ
ไอ้บ้า
ไม่ควายเอ้ย
มึง มึง
ตัวไหน
โอ้มึงเนาะเกมเหี้ยอะไรเนี่ย
ตัวฟ้ากูตัว
ดูอ่ะอันนี้อะไร
เฮ้ยคืออะไร เอ้า
เฮ้ยมึงเดินดิเฮ้ยไอเคไอ้
เป็นหนึ่งเป็นหนึ่ง
เอ้ยมันมึงถ่วงมึงกูเพื่อน
หืมอะไรก็สิ
ตอบแชทแม่อยู่มึงก็ใจเย็น
เอางี้แม่กับพวกกูไหนสองอะไรกันเอา
แม่ดีมึงนี่นะ
โอ้ดูดิเอา
เอ้า
โอเคอะ
เราหลุดเนี่ย
อะไรอ่ะ
ไอเคหลุดไปเนี่ย
ไม่กูเข้าไปกูเข้ามาประตูแล้วกูเข้าใช้เวลาแปดวินาทีโอเคกูว่าอันนี้ของจริง
หลุดเหรอ
อุ้ยเอาทำไมกูลอยอย่างเงี้ย
ยา เออว่าจริงว่ะ
โอ้ยกูแรงเฮ
เออ
ล
ทีละคนทีละคน
เร็ว มาหก
รอรอลงก่อนรอรอลง
ไอ้ไอ้ไอ้นั่นก็รีบ
อุ้ยอุ้ย
นี่ไงรีบไง รีบมากล่ามหายเนี่ย
ไปไปรีบไป เข้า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 
อุ้ย
เข้า
ไอ้ยูมึงมึงมึงแย่งหลุมกูทำไมอ่ะ Let's go
อุ้ยไม่ถึงหนึ่งนาทีเว้ย
อุ้ย
กูเองให้พี่นำพี่นำได้กับรอดน้อง น้องเชียร์พี่
หรือว่ามันจะเป็นคนหย่อนไหมอ่าน
อุ้ย
อ่านนะที่มึง มึงพูดเป็นไรครับ
แทบไม่ต้องมันแทบไม่ต้องกระโดดเลยนะฟุก
เฮ้ย
เออ
เอ้า
หลุมเดิมเลย
ไม่ต้องกระโดดมึงไม่ต้อง
ควาย
โอเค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 
กระโดด
เดินไปเลยไม่ต้องโดด เนี่ยมันหลอกพวก เราไม่ต้องโดด
นี่
ต้องโดดต้องโดด
กูเดินไปเลยเนี่ย กูเดินไปเลยเนี่ยกูตายเนี่ย
ไม่มีมึงก็ไม่มีเหลี่ยมไม่มีเชิงเลยเนาะหลักฟิสิกส์อ่ะมึงคิดดูมึงจะเดินขึ้นข้างบนได้อะ วะ
หลักฟิสิกส์หลักฟิสิกส์พ่อมึงอะ
เออ อ่ามึงกระโดดมึงกระโดดตรงนี้ต้องกระโดด
ไงมันก็โดดมาดี
โอ้ย เอามึงมึงเอาดูดู
อย่าไปอย่าไปอย่าไปทีเดียวไปไปทีละคน อุ้ยอุ้ย
โอ้โห
มันเหยียบหัวกูทำไมเรากูกูกูล่วงเลย
ดูคุณดูการตายดูการตายเห็นไหม โดดเลยอะ
กูตายล่าสุดเลยอ่ะ
ไอ้หัวเราะไปเยอะโคตรจ่อ
คือเราบวกกันสองคนยังไม่เท่ามันคนเดียว
อย่างไรวะ
อุ้ย
อันนี้หลบ
ว้าว
ลบลบลบ
อันนี้หลบอันนี้หลบมึงต้องหลบ
ว้าว
เออง่ายอะดีแค่นั้น
ว้าว
อ่ะโดนไม่เห็นไปได้เลย
let's go
ไอ้โจ้ กูเหรอ
มันยิงมันยิงตัวจ่อกูเลยอ่ะโอ้โห
แม่งไม่โดน
กูบอกระวังจะจ่อ
มึงค่อยๆเดินค่อยๆเดินอ่ะช้าๆพวกช้าๆช้าๆช้าๆจะถึง
โดนยิง กลับ กลับมาที่เลยเรียบร้อยชนะแล้วยู ไอ้เคกูแน่เลยเนี่ยดูตรงแล้ว
ระวังจะ อย่ายิงกู
อุ้ยสวยมาก
สวย ตายเจ็ด
เดี๋ยวเรา หมดหมดกัน หมดกัน
เอาข้างบนก่อนเว้ยลงไปหย่อน
มึงอ่ะ
เออนี่นี่อ่าโอเคโอเคไอ้เหี้ย
มึงอะตัว มึงตัวหยอด
มึงดื้อ
กูเองกูเองกูเอง
เฮ้ยมันรอดว่ะ
กูเองกูเองโอเคโอเคโอเค
เก็บเขียงเต้มึงต้องมึงเหยียบหัวกูมึงเหยียบหัวกูมึงเหยียบหัวกูเต้เหยียบหัวกู
ไปไปไป เออเออเออ
โอเคโอเค
เออนั่นแหละสวยงาม
อุ้ยสวยสวยสวย
พามันหลบก่อนพามันหลบก่อน
สวยงามสวยงาม
อ่าฟุกฟุกเก็บฟุก
มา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 
เก็บเก็บฟุกเก็บ
กูจะเก็บยังไงล่ะไอ้เหี้ย
กระโดดกระโดดต้องกระโดดต้องกระโดด
เออเออ
โอเคโอเค
เออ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  เออโดดดิมึงก็โดดดิเฮ้ย
หลบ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 พามันหลบพามันหลบพามันหลบ
แอบมุมด่วนแอบมุมด่วน
สองอันนี้สองอัน
สวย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 
อุ้ยเย็นใจเย็น
สองอันสองอันฟุกฟุก
ฟุกไอ้ฟุกไอ้ฟุกอยู่นิ่งๆฟุกอยู่นิ่งๆฟุกไอ้ควาย
โอเคได้แล้วเอ้า
อ้าว
ฟุกอยู่นิ่งๆ
จะอ่ะไปพร้อมกันนะโอเคว่าไปฝั่งนู้นก่อนเก็บตรงนี้ก่อนอ่ะเก็บตรงนี้ก่อนทีละ step
โอเคโอเค
โอเคอะ
พวกมึงอ่ะอย่าอย่าลงไปแล้วกัน
อ่ะข้ามไปฝั่งนู้นข้ามไปฝั่งนู้น
เมื่อนั้นขาดคำ
อุ้ย
เฮ้ย
สวยสวยสวย
มาดีมาดีคือตรงดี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 
เกโดดเคกระโดด ใจเย็นเพื่อน
เฮ้ย
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
เฮ้ย เฮ้ย
อุ้ย
โอ้ย
ดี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 
ไม่งเอาสมองตัวไหน กูไม่ได้ลงนะเว้ยพวกมึงดึงกูลงไป
บอก
ข้ามไม่ได้
เออกู
เจ็ด
เฮ้ยมัน
อุ้ย
นาที
ตายมันตาย
ตายแล้ว
ไอ้ห่า
น้อยว่ะ
โอ้โหมึงดูตายแต่ละคน เจ็ดแปดเจ็ดแปด
มา อ๋อ
ทีละคนทีละคน
อ๋อ
ผ่านเมื่อกี้ได้ต่อไปก็ไม่ยากแล้ว
เฮ้ยกูขึ้นไม่ได้ เอว
ตก
เร็วดิฟุก กดออบบี้ชั้น
ขึ้นไม่ได
ฟุก
เดียว
้
ฟุกมันดึงจอฟุกเร็ว
กูขึ้นไม่ได้พวกมึงกูมองไม่เห็นกูมองไม่เห็นตัวเอง
ๆโอ้
เร็ว
เออสวยสวย
มันขึ้นอันเดียวเนี่ย
มันขึ้นยังไงอ่ะ มันขึ้นยังไงอ่ะ
อันเดียว อันเดียวเหี้ย
เออนี่มา ยากตรงไหนเว้ยไม่น่ายากนะ อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เค กูเรา กูเราสงสารมึงจริงหรอเค
โอ้โห ไอ้โง่
มองไม่เห็น
มึงนี่ ฝีมืออยู่ไหนกันเนาะ
มองไม่เห็นเออสวย
ไม่เข้าแล้วกูเข้าแล้วกูเข้าแล้ว เข้าแล้ว
โอ้ย
สวย
ได้มึงแล้วกูจะไปยังไงกูมองไม่เห็น โอ้ยมึงดูขั้นแรก ขั้นแรกไม่จะรอเลยก็รออะไรแล้ว
ผมพูดไรสัตว์ดูถูกกูนะพวกมึงเนี่ย ไอ้พวกดูถูกคนแม่งไม่เจริญหรอก
ค่อยๆช้าๆ
เฮ้ยมาดิ ปึ๊บ ปึ๊บ
กูเร็วๆฟุกเร็วๆฟุกฟุกเร็ว
ฟุกเร็ว
ๆเออเอองั้นแหละเออ
ๆไอ้ควายเอ้ย
ตาย
บักสมงูเอ้า
ตาย บากก้อนสัวจางเตมัน
ควายหายไปไหนแล้ววะกูมองไม่เห็นละ
กูลงกูลงมาอันแรกเลยอะกูเล่นแล้วได้ไหม โอ้ยเกม
อันดับนี้ก่อน
อะไรอะ
What the hell เกมมันทำไมให้พ่อมาเล่นไงวะ มันเลยยากจังเว้ย
มึงเล่นแบบเอาจริงเอาจังเลย
มึงขึ้นไป ดิ มึงขึ้นไปสิโอ้ยโง่ โอ้